สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาทดสอบต่อเครื่องเสียงครับเครื่องเสียงบ้านๆกับระบบไฟ จากโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งเป็นระบบไฟโซลาร์เซลล์ที่บ้านที่ต่างจังหวัดของผมนะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์170 วัตต์ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 1 ลูกนะครับแบตเตอรี่รถยนต์ ขนาดประมาณ 80 แอมป์แล้วก็จะ แปลงไฟจากไฟ DC 12 โวลต์นะครับโดยใช้ตัวนี้ครับเป็นอินเวอร์เตอร์เพียวซายเวฟที่ผมเคยรีวิวไปครับก็คือตัวนี้เป็นตัว ระบบ 12 โวลต์ 3,000 วัตต์เนาะซึ่งมีเพื่อนๆหลายท่านสอบถามกันเข้ามานะครับว่าสามารถต่อกับเครื่องเสียงได้หรือเปล่าวันนี้ผมจะมา ทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเป็นครั้งแรกที่ผมต่อกับเครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวมาดูด้วยกันเลย สำหรับตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็วางอยู่บนหลังคาที่เพื่อนๆเห็นนั้น ซึ่งวันนี้มันมีแดดนะครับแล้วก็ แบตเตอรี่มันชาร์จเต็มแล้วล่ะแต่ตอนนี้มันเป็นช่วงบ่ายเกือบเย็นแล้วล่ะมันก็มีเมฆครึ้มๆบ้างนะครับก็เลยท้องฟ้าไม่แจ่มใสนะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับมาดูที่ แบตเตอรี่กันบ้างนะครับผมก็ต่อมายังตัว control charger นะครับแล้วก็ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ ปกติแล้วก็จะดึงไปใช้ในบ้านนะครับเป็นหลอด LED อยู่ด้วยกัน 2 หลอดนะครับก็คือหลอดประมาณ 14 วัตต์2 หลอดแล้วก็พัดลม DC 12 โวลต์ 1 ตัวนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะต่อกับอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับจะใช้กับเครื่องเสียงตามที่เคยสัญญากับ เพื่อนคนหนึ่งไว้นะครับที่คอมเมนต์ถามใน คอมเมนต์เกี่ยวกับการต่ออินเวอร์เตอร์ใช้งานเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีระบบโซลาร์เซลล์ถ้าอยากจะใช้ต่อกับเครื่องเสียงก็เอาไปต่อกับแบตเตอรี่ รถยนต์ก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะใช้ได้ไม่ได้ก็อยู่ที่แอมป์ของแบตเตอรี่ถ้าแอมป์แบตเตอรี่น้อยก็อาจจะใช้ไม่ได้เลยหรือใช้ได้ระยะเวลาไม่นานหรืออาจจะต้องสตาร์ทรถตลอดเวลาในการใช้นะครับ แล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์ก็เช่นกันนะครับกำลังวัตต์มันอาจจะไม่ถึงถ้าเครื่องเสียงเพื่อนๆหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าของเพื่อนๆมีกำลังวัตต์ที่สูงเนี่ยไอตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันก็จะไม่รองรับมันกำลังก็จะไม่ไหวนะครับ หลักๆเลยก็คืออยู่ที่ตัว แอมป์แบตเตอรี่กำลังวัตต์ของอินเวอร์เตอร์แล้วก็ กำลังวัตต์ของเครื่องเสียงเพื่อนๆที่จะนำมาใช้นะครับให้มัน match กันแล้วก็มีกำลังเพียงพอสำหรับเครื่องเสียงของเพื่อนๆเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะมาต่ออินเวอร์เตอร์กับแบตเตอรี่เลยนะครับตัวอินเวอร์เตอร์กับ แบตเตอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยต่อขั้วลบนะครับของอินเวอร์เตอร์มา คีบกับขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ ขั้วบวกของอินเวอร์เตอร์คีบกับขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับตอนนี้ก็คือ แสงยังพอมีนะครับก็คือ ชาร์จไปแล้วก็ใช้งานไปด้วยนะครับตอนนี้ก็คือสัญลักษณ์ของแผงโซลาร์เซลล์เห็นปะกำลังชาร์จเข้าแบตเตอรี่อยู่แล้วก็เราก็จะใช้งานไปด้วยให้ ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยแปลงไฟจากไฟ DC 12 โวลต์จากแบตเตอรี่เนี่ยนะครับมาเป็นไฟ AC 220 โวลต์นะครับโดยใช้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้แปลงนะครับโดยผมต่อปลั๊กพ่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปหาเครื่องเสียง นี่ครับปลั๊กพ่วงไปหาเครื่องเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวลองเปิดตัวอินเวอร์เตอร์ดูครับลอง on สวิตช์ดูว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนนี้ตัวอินเวอร์เตอร์ที่ display แสดง ตัวนี้นะครับเป็นแรงดันของแบตเตอรี่นะครับ 13.5 โวลต์ DC นะครับแล้วก็อันนี้เป็น แรงดันไฟ AC 220 โวลต์ที่เขาแปลงมาเป็นไฟ AC หรือไฟบ้านของเรานะครับก็ ปกตินะครับอินเวอร์เตอร์ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราจะไปทดสอบเปิดเครื่องเสียงดู สำหรับเครื่องเสียงของผมก็เป็นเครื่องเสียง ที่มีอุปกรณ์อยู่2ตัวนะครับก็คือเป็นปีคาราโอเกะ อันเนี้ยตัวเนี้ยไม่น่าจะกินไฟเยอะเท่าไหร่ส่วนตัวนี้เป็น power amp เป็นระบบ switching นะครับข้างละ400 วัตต์ ไม่รู้ว่าจะไฟจะเพียงพอหรือเปล่าเดี๋ยวลอง เปิด ปีคาราโอเกะก่อนนะครับ ว่าใช้งานได้ไหมโอเคไฟติดถือว่าใช้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ on สวิตช์ ของตัว power amp นะครับ ตอนนี้ power amp ทำงานนะครับปีคาราโอเกะก็ทำงาน มาดูที่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่ แรงดันของแบตเตอรี่ก็เหมือนจะตกลงมาที่ 12.7 จากเมื่อสักครู่นี้นะครับส่วนไอ้ด้านล่างนี่ก็คือยังเป็นไฟ 228 โวลต์หรือ 220 โวลต์อยู่นะครับก็ display ประมาณนี้นะครับ ในเมื่อทุกอย่างโอเคแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนะครับเดี๋ยวผมจะเร่ง volume ที่ power ไปสุดเลยนะครับเพื่อให้ไฟตัวนี้มันขึ้นดูซิมันจะดังเหมือนใช้กับไฟบ้านหรือเปล่ามาดูกัน โอเคใช้งานได้นะครับ ที่ตัวอินเวอร์เตอร์ก็ยังปกติอยู่ อันเนี้ยก็อยู่ที่ระยะเวลาการใช้งานแล้วละครับก็คือตัว แบตเตอรี่ตอนนี้เพียง พอจ่ายให้กับเครื่องเสียงเพราะว่ามันยังมี แสงจากแผงโซลาร์เซลล์และโซลาร์เซลล์เนี่ยยังรับแสงแล้วก็ชาร์จเข้ามาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับและอินเวอร์เตอร์ก็กำลังวัตต์เพียงพอสำหรับเครื่องเสียงชุดนี้นะครับสรุปแล้วนะครับจากการที่ทดลองต่อใช้งานเครื่องเสียงกับอินเวอร์เตอร์แล้วก็กับแบตเตอรี่ที่ใช้ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ในการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับสามารถใช้งานได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่ากำลังวัตต์ ของเครื่องเสียงของเพื่อนๆเนี่ยมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยมีกำลังวัตต์เพียงพอที่จะจ่ายไฟให้กับเขาหรือเปล่านะครับ กับเครื่องเสียงเนี่ยแล้วก็อยู่ที่แบตเตอรี่ด้วยแบตเตอรี่เนี่ยถ้าแอมป์ยิ่งเยอะ ก็ยิ่งดีนะครับ สามารถใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังวัตต์สูงๆได้นะครับ ถ้าแอมป์มันน้อยเนี่ยลูกเล็กๆเนี่ยมันก็ใช้ได้แค่เครื่องใช้ไฟฟ้า ตัวเล็กๆกำลังวัตต์น้อยๆนะครับ ก็ ประมาณนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆก็จะได้รับสาระและก็ ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ มีข้อสงสัยนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่า ซึ่งมันก็ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ที่สวนไร่นาหรือที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ถ้าเรามีระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็สามารถเปิดเครื่องเสียง จะมีความบันเทิงให้กับตัวเองบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นชุดร้องคาราโอเกะแก้เครียดนะครับ ก็สามารถต่อใช้งานได้นะครับ หรือถ้าใครจะประยุกต์เอาอินเวอร์เตอร์ไปต่อกับ เครื่องเสียง รถยนต์ หรือเป็นเครื่องเสียงเคลื่อนที่เป็นรถแห่อะไร ถ้าใช้อินเวอร์เตอร์เนี่ย อินเวอร์เตอร์ตัวที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เนาะถ้าเกิดเอาไปทำรถแห่ก็คือต่อกับแบตเตอรี่ รถยนต์แล้วก็สตาร์ทรถด้วยนะก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้า เครื่องเสียงกำลังวัตต์สูงๆก็อย่าลืมนะครับ ที่บอกไปข้างต้นก็ต้องเพิ่มแบตเตอรี่ให้มีแอมป์สูงขึ้น แล้วก็ทดลองกับอินเวอร์เตอร์ดู ถ้าเกิดเครื่องเสียงมันใหญ่แล้วก็อินเวอร์เตอร์กำลังวัตต์ไม่เพียงพอก็ต้องอัพให้อินเวอร์เตอร์เนี่ยมีกำลังวัตต์ที่สูงๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ช่อง YouTube คำรณสวัสดีนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะตามมานะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ